ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับที่ต้องการจะขายนะครับ อีกหนึ่งแปลงนะครับเนื้อที่เก้าไร่ หนึ่งงานเจ็ดสิบสองตารางวานะครับ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลเมืองเก่านะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อ่า ถ้าเราออกไปด้านนี้นะครับ อ่าจะเลยโรงงานตรงนี้ไปนะครับก็จะเป็นถนนสุวรรณศรสามสิบสามนะครับ เราเข้าจากถนนเข้ามาสามร้อยแปดสิบเมตร นะครับเข้าจากถนนสุวรรณศรเข้ามาสามร้อยแปดสิบเมตร นะครับที่ดินจะอยู่ตรงข้ามกับสำนักงานที่ดินกบินทร์บุรีนะครับ ตรงข้ามกับสำนักงานที่ดินกบินทร์บุรีนะครับแล้วก็อยู่ติดกับ อ่า อ่ารีสอร์ทตรงนี้เลยนะครับเป็นห้องเช่าห้องพักนะครับ หลักเขตนะครับติดแนวรั้วของเขาเนี่ยนะครับแล้วก็หน้ากว้าง ตามถนนไปเนี่ย นะครับอยู่ที่สี่สิบเมตร นะครับยาวตามถนนไป ติดกับแนวขอบเขตเพื่อนบ้านตรงนั้นเลยนะครับ สี่สิบเมตรนะครับแล้วก็ลึกยาวเข้าไปนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาไปชมรายละเอียดนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับก็ไปออกเป็นสามแยกนะครับแล้วเลี้ยว เลี้ยวขวาไปก็จะไปออกสี่แยกกบินทร์บุรีนะครับจากตรงนี้ไปสี่แยกกบินทร์บุรี ระยะทางสามกิโลเท่านั้น นะครับ มีหลักเขตหลักแดนนะครับ ตรงนี้ห่างสี่แยกกบินทร์บุรีสามกิโลนะครับ ห่างสี่แยกกบินทร์บุรีสามกิโลเท่านั้น นะครับมีเพื่อนบ้าน ไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อยแล้วก็มีหลักเขตแดน นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นหลักเขตนะครับที่มองเห็นเสาแดงๆตรงเนี้ย นะครับ นี่นะครับตรงนี้เลย นี่นะครับที่มองเห็นเสาปูนด้านล่างจะมีหลักหมุดอยู่ นะครับ หน้ากว้างตั้งแต่หลักแดงตรงนี้ไปติดกับ แนวรั้วของเพื่อนนะครับ หน้ากว้างสี่สิบเมตรนะครับ อ่าที่วัดแอปลิงก์นะครับ สี่สิบเมตรแล้วเข้าจากถนนสุวรรณศรสามสิบสามเข้ามา เพียงแค่ สามร้อยแปดสิบเมตรเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ ถนนเส้นนี้ก็กว้าง หกเมตรนะครับเป็นถนนคอนกรีตสลับกับลาดยางนะครับ นี่นะครับ หน้ากว้าง สี่สิบ เมตรนะครับแล้วด้านท้าย นะครับด้านท้ายแปลงก็กว้างอยู่ที่ หกสิบ เมตร นะครับที่ใช้แอปลิงก์วัดนะครับ ด้านท้ายแปลงกว้าง หกสิบ เมตรเป็นที่นานะครับ ความยาวนะครับความยาวก็ ด้านฝั่งนี้นะครับด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับยาวอยู่ที่สามร้อย ยี่สิบห้าเมตรนะครับ แล้วด้าน ด้านนี้นะครับยาวสามร้อย ยี่สิบห้าเมตรแล้วด้านนี้ นะครับยาวสามร้อยสิบแปดเมตร นี่นะครับแปลงนี้เลยนะครับเป็นที่นา อ่า ระดับนะครับก็จะต่ำกว่าถนน จะต่ำกว่าถนนอยู่นะครับเป็นบางจุดนะครับอ่าอย่างตรงเนี้ยจะต่ำกว่าถนนประมาณสัก หกสิบเซนนะครับ ที่บัตรเดินอยู่ตอนนี้นะครับต่ำกว่าถนนคอนกรีตประมาณหกสิบเซน เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ตำบลเมืองเก่านะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ห่าง ห่างที่ทำการอำเภอกบินทร์บุรี เจ็ดกิโลนะครับห่างตัวอำเภอกบินทร์บุรีเจ็ดกิโล นะครับห่างสี่แยกกบินทร์บุรี นะครับสามกิโลนะครับ ห่างโลตัสนะครับบิ๊กซีนะครับห่างโลตัส ห่างโลตัสกับบิ๊กซีนะครับแมกกาโฮม อยู่ที่กิโลกว่าๆนะครับ กิโลครึ่ง ขอบเขตก็จะดูง่ายนะครับแปลงนี้ นะครับขอบเขตดูง่ายนะครับ ตามทิว คันทดเนี่ยนะครับตามทิวเขาเรียกคันแทนาเนี่ยนะครับคันทด นะครับยาวไป ถึงคันทดด้านหลังนะครับ ที่มองเห็นนะครับที่เป็นคันทดที่ตัดด้านหลังแล้วก็ ยาวตามคันทดเนี่ยนะครับที่มีต้นไม้ต้นเนี้ย นะครับ แล้วก็ยาวไป ติดหน้าถนนคอนกรีต นะครับหน้ากว้างสี่สิบ นะครับตั้งแต่ริม ด้านนี้ที่ติดกับของเพื่อนเนี่ยนะครับยาวมาอีกด้านหนึ่ง อยู่ที่สี่สิบเมตรนะครับ ด้านท้ายกว้างหกสิบนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาชมรายละเอียดนะครับที่ดินแปลงนี้ คุณป้าเนี่ยแก ต้องการที่จะขายนะครับราคาก็ถือว่าถูกกว่าแปลงข้างเคียง นะครับ ถือว่าถูกกว่าแปลงข้างเคียงเลยทีเดียวนะครับ ที่มองเห็นเสาเนี่ยนะครับด้านเสาตรงเนี้ยคือ ด้านหน้าเสาเนี่ยนะครับฝั่งด้านนู้น เป็นถนนนะครับเป็นถนนสุวรรณศรสามสิบสามนะครับ ถ้าเรามองไปด้านนี้จะมองเห็นสายไฟนะครับ เราเข้าจากถนนสุวรรณศรนะครับสามสิบสามเนี่ย เราเข้ามา สามร้อยแปดสิบเมตรนะครับก็มาถึงแปลงเลยนะครับ นะครับแล้วตะวันตกลงไปนะครับอยู่ฝั่งทางนั้นจะเป็น บ้านเอื้ออาทรนะครับ นะครับแล้วก็มีเซเว่นนะครับอยู่ใกล้ๆแล้วก็ ตรงข้ามตรงข้ามคนละฝั่งถนนสุวรรณศรสามสิบสามเนี่ยนะครับตรงข้ามกันไปก็จะเป็น สำนักงานที่ดินกบินทร์บุรีนะครับ ที่ดินทุกแปลงนะครับอยู่ในอำเภอกบินจะต้องมาโอนอยู่ที่นี่นะครับที่สำนักงานตรงนี้ นะครับ นี่นะครับบัตรเคยมารีวิวรอบนึงแล้วนะครับตอนนั้นนะครับก็ คุณป้าแกก็ยังตั้งอยู่ราคาเดิมนะครับยังตั้งอยู่ราคาเดิม นะครับก็มี ลูกค้านะครับหลายๆท่านนะครับมาดูนะครับ มาดูแล้วก็อ่าก็ยังไม่จบนะครับยังไม่จบคุณป้าแกก็ ให้บัตรมาช่วยรีวิวอีกรอบนึง นะครับนำเสนออีกรอบนึงนะครับส่วนราคานะครับที่ทางคุณป้าตั้งราคาไว้ นะครับก็อยู่ที่ราคาเดิมนะครับไร่ละเจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับ เนื้อที่เก้าไร่หนึ่งงานนะครับ เก้าไร่หนึ่งงานอ่าเจ็ดสิบสองตารางวานะครับ ราคานี้นะครับคุณป้าแก ก็ยังต่อรองลดหย่อนได้นะครับยังยังต่อรองกับแกได้โดยตรงเลย นะครับแกต้องการจะขาย นะครับ หลักเขตหลักแดนนะครับก็ นี่นะครับยาวมาถึงคันคันทดเนี่ยนะครับคันคูด้านหลังเนี่ยนะครับ ที่ดินเป็นที่นาเสมอนะครับไม่มีหลุมไม่มีบ่อเลยนะครับ แล้วด้านหน้าประมาณสักหนึ่งงานนะครับ ประมาณสักงานกว่าๆนะครับก็ถมไว้ นะครับแต่ถมไว้ก็ยังไม่เสมอถนนนะครับเพราะว่าถมไว้แค่นิดหน่อย อ่ารอบข้าง นะครับรอบข้างเนี่ยก็จะเป็น อ่าเพื่อนบ้านนะครับเป็นโกดังซ่อมรถ แล้วก็มีโรงงานอยู่ด้านนู้นนะครับโรงงาน นะครับแล้วก็ อ่ารอบๆเนี่ยจะเป็น พวกบ้านจัดสรรนะครับพวกทำบ้านขายประมาณนี้นะครับ รอบๆแปลงเนี่ยนะครับก็คือ คุณคุณท่านใดนะครับที่มองหาที่ทำ อ่าเป็นบ้านจัดสรร นะครับหรือทำเป็นห้องเช่า นะครับ ทำเป็นบ้านจัดสรรนะครับหรือทำเป็นห้องเช่า นะครับห้องเช่าห้องแถวนี้ก็ สามารถทำได้เลยนะครับ สามร้อยยี่สิบห้าเมตรนะครับก็ สามร้อยยี่สิบห้า เมตรนะครับ อ่าน่าจะตั้งแต่ ตั้งแต่หน้าถนนนะครับยาวมานะครับยาวมา หลักด้านนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นคันนี้หรือเป็นคันนู้นนะครับ นะครับเพราะว่าวัดแล้ว ตำแหน่งมันมาตรงกับคันคันคูพอดีนะครับแต่มีหลักหมุดหลักเขตเรียบร้อย นะครับ มีหลักหมุดหลักเขตเรียบร้อยเลยนะครับ น่าจะเป็นนู่นนะครับน่าจะเป็นอ่าที่มีทิวต้นยูคานะครับ นะครับน่าจะเป็นทิวต้นยูคานู้นเลยนะครับ เพราะว่าด้านท้ายเนี่ยนะครับกว้างอยู่ที่หกสิบเมตรนะครับ นะครับดูจากระยะแล้วตรงที่บัตรยืนตรงนี้น่าจะไม่ถึงหกสิบนะครับ ที่วัด Google Map นะครับตั้งแต่อ่าเนี่ยตามคันคูคันนี้นะครับ แล้วก็ไปถึงทิวต้นยูคาที่มองเห็นนะครับตรงกลางเนี่ย นะครับแล้วก็ไปถึงอีกริมนึงนะครับหกสิบเมตร แล้วก็ยาวตั้งแต่ หัวมุมนะครับตรงมันจะมีหลักเขตหลักแดนอยู่นะครับ ยาวมานี่เลยนะครับยาวมา สามร้อยยี่สิบห้าเมตรนะครับน่าจะประมาณนั้น นะครับ คุณคุณท่านใดที่มองหาที่นะครับก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ ทำเป็นบ้านจัดสรรนะครับห้องเช่าห้องแถว นะครับทำได้เลยนะครับเพราะว่า อยู่ใกล้สี่แยกกบินทร์บุรีนะครับ ห่างสี่แยกกบินทร์บุรีแค่ไม่ไม่แค่สามกิโลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อยู่ตรงข้ามกับสำนักงานที่ดินกบินทร์บุรี นะครับ นี่ก็จะเป็นร้าน ขายวัสดุก่อสร้างหลายๆอย่างนะครับมี ลงไปอีกหน่อยนึงก็จะเป็นโลตัสนะครับ ตะวันออกขึ้นไปนะครับก็จะเป็น พวกโกดังพักสินค้านะครับก็นู่นเลยนะครับที่มองเห็น แล้วด้านนี้ก็จะเป็นโรงงานขนมปังนะครับแต่แต่เป็นโรงงานไม่ใหญ่นะครับ เป็นโรงงานขนมปังนะครับก็คือโรงงาน เป็นโรงงานครอบครัวเนี่ยสามารถทำได้นะครับ นะครับ ก็คุณคุณท่านใดที่มองหาที่ก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ รูปแปลงนะครับโดยประมาณก็นี่เลยนะครับแบบนี้ที่บัตรจำลองขึ้นมานะครับ เข้าจากถนนสามสิบสามเข้ามาสามร้อยแปดสิบเมตรนะครับรูปแปลงตามที่บัตรวงสีส้มไว้เนี่ยนะครับ นี่เลยนะครับตามที่บัตรวงสีส้มๆไว้ อย่างนี้เลยนะครับ อ่าน่าจะแคบกว่าด้านท้ายนะครับหน้ากว้างสี่สิบเมตรด้านท้ายกว้าง หกสิบเมตรนะครับลึกยาวอยู่ที่สามร้อยยี่สิบ นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับก็ถ้ามาจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ถ้ามาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลนะครับถ้ามาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต หนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโล ถ้าท่านเดินทางมานะครับถ้าเปรียบเทียบจากโซนสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ถ้ามาจากสนามบินสุวรรณภูมิ นะครับระยะทาง หนึ่งร้อย สามสิบเก้ากิโลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้ากิโล ชลบุรีหนึ่งร้อยสามสิบหกกิโลนะครับ นะครับเพราะว่า ถ้าท่านเดินทางมาจากชลบุรีนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหกกิโลแล้วก็ ถ้าท่านเดินทางนะครับมาเปรียบเทียบจาก ฉะเชิงเทรานะครับ ฉะเชิงเทราอยู่ที่เก้าสิบแปดกิโลเท่านั้น นะครับคุณป้าแก ต้องการจะขายนะครับส่วนราคา ก็มาต่อรอง กับตัวคุณป้าได้โดยตรงเลยนะครับ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับมีการสอบเขตเรียบร้อยนะครับ มีการสอบเขตเรียบร้อย แต่ว่าบัตรยังไม่ได้เดินเข้ามาดูด้านท้ายเท่านั้นเองนะครับ สนใจชมรูปโฉนดก็ ทักไลน์เข้ามานะครับ เบอร์นะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ บัตรก็ยินดีจะพาคุณคุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มาชมพื้นที่จริงนะครับ และก็คุยกับคุณป้าได้โดยตรงเลย นี่นะครับหลักเขตหลักแดนก็มาถึง คันคูตรงนี้ นี่นะครับคันคูนี้เลยนะครับหลักเขตหลักแดน มาถึงคันคูตรงนี้ นะครับเพราะว่าที่บัตรวัด Google Map นะครับฝั่งนี้จะเป็นที่นาโล่งๆของเพื่อนเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ตั้งแต่ริมนะครับริมด้านนู้น เดี๋ยวบัตรจะพาเดินไปชม นะครับว่ามองเห็นเสาหรือเปล่า สามร้อย ทางนี้สามร้อยสิบแปดเมตรนะครับเนี่ยด้านนี้ นะครับ อ๋อนี่ไงครับผม นี่นะครับหลักเขตหลักแดน นี่นะครับ นี่เลยนะครับมาถึงตรงนี้ นี่นะครับมีหลัก หลักหมุดอยู่ด้านล่างเลยนะครับอันนี้เป็นหัวหลักเสาปูนนะครับ แล้วจากหลักนี้ก็ตัดตรงไปถึง นู่นเลยนะครับหน้าถนนคอนกรีตที่บัตรเดินมานะครับ นู่นเลยครับตรงต้นไม้ใหญ่ๆนู่นนะครับสามร้อยสิบแปดเมตร นะครับ แล้วด้านนี้มันก็จะเอียงออกไปนิดนึง ตั้งแต่หลักตรงนี้นะครับหลักที่บัตรยืนตรงนี้ ยาวไปอีกอีกด้านหนึ่งนะครับด้านนู้น อ่าอยู่ที่หกสิบเมตร นะครับด้านท้ายกว้างหกสิบเมตร คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับบัตรอยากให้ชมรายละเอียดนะครับ ชมรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับ นะครับอยากจะให้ชมรายละเอียดให้ชัดเจนก็คือรูปแปลง ด้านท้ายจะกว้างกว่าด้านหน้านะครับหน้ากว้างสี่สิบก็ท้ายกว้างหกสิบ นะครับลึกยาวอยู่ที่สามร้อยกว่านะครับ มีการสอบเขตเรียบร้อยนะครับ คุณคุณท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ออยากชมตำแหน่งที่ดินนะครับรูปโฉนด นะครับภาพทางอากาศก็ ทักไลน์เข้ามานะครับเบอร์ติดต่อก็ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ นะครับเบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ไลน์ของบัตรด้วยนะครับ จากตรงนี้นะครับไปนิคมบ่อทอง นะครับจากตรงนี้ไปนิคมบ่อทองระยะทางอยู่ที่ ประมาณสิบ สิบแปดกิโลนะครับ นะครับประมาณนั้น นี่นะครับหลักเขตหลักแดนอีกด้านหนึ่งก็ ถึงตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับจะมีหลักเสาปูนอยู่ นี่เลยนะครับ ด้านล่างจะมีหมุดอยู่นะครับเนี่ยด้านล่างหัวเสาปูนตรงนี้จะมีหมุด นะครับก็ตั้งแต่นี้ก็ยาวไป ถึงกับรีสอร์ทนู้นเลยนะครับ ก็คือที่นาแปลงนี้นะครับ เก้าไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบสองตารางวานะครับ นี่เลยนะครับอยู่ห่างสี่แยกกบินทร์บุรี มีชุมชนนะครับตรงนี้ รอบๆข้างก็เป็น เนี่ยนะครับเป็นบ้านจัดสรรนะครับด้านหลัง นะครับ ห่างถนนสุวรรณศรแค่ สามร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเองนะครับน่ะ นะครับสามร้อยแปดสิบเมตร ถ้ามองอย่างนี้จะเห็นรถวิ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงสีนะครับโรงสีข้าวด้วยนะครับแล้วก็จะมี ปั๊มพีทีนะครับ ที่อำนวยความสะดวกตรงนี้เยอะมากเลยนะครับ ก็ฝากคุณคุณไว้ด้วยนะครับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่ ต้องการซื้อเก็บไว้หรือว่า เป็นมรดก ให้ลูกให้หลานนะครับก็ลองเข้ามาชมได้ นะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็กราบขอบพระคุณ ทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกัน นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วย ถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบัตรก็กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง ด้านหน้าตรงนั้นนะครับจะเป็นโรงเหล็กนะครับเป็นโรงเหล็กแล้ว หน้าโรงเหล็กตรงนั้นจะเป็นยูเทิร์นนะครับ พอออกจากถนนคอนกรีตไปก็ เลี้ยวซ้ายไปก็ตรงยูเทิร์นนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นมา วิ่งขึ้นมาถึงหน้าโรงงานตรงนี้นะครับตรงคนละฝั่งโรงงานก็จะเป็น สำนักงานที่ดินนะครับสำนักงานที่ดินกบินทร์บุรีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง ถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบ ที่ดินเก้าไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบสองตารางวา ตั้งอยู่ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ